สวัสดียามเช้า อากาศก็ปิดอีกเหมือนเดิม นี่เลย ซื้อแล้วเสื้อกันฝนเมื่อคืน เสื้อกันฝนหอบมาแต่บ้านใส่ได้เทื่อเดียวพี่น้อง ใส่แค่ครั้งเดียวมันก็ขาดนะคะ เราก็จะกินข้าวตรงนี้ ที่โรงแรมของเรา ไกลว่าสิพาไปวัดเทิงๆ ข้างเตียงนอน บ่ไปแล้วข่อยเชิญไผสิไป ข่อยก็สละสิทธิ์แล้ว ข่อยสิไปหาย่างเบิ่งตรุกตรา กินข้าวกัน อาหารยามเช้า เอามาดู มีชา มีแยม มีเนย ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ เขา โอ้ อิหยังวะนี่ แพนเค้ก มัฟฟิน ครัวซอง หรือเราจะซดซุปฮ้อนๆ มื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกเหมือนเดิม มันจะเป็นแบบแม่น้อยกินเมื่อวานนี้ อ๋อ มันมีสองเส้น มีเส้นข้าวปุ้นกับธรรมดา Morning.
เอาไข่ดาวไหม ไข่ดาวไหม
ลูกชิด นี่มีขนมปังฝรั่งเศส กับออมเล็ต เดี๋ยวแม่น้อยมาเอาออมเล็ต อันนี้ซุป ซุปเยื่อไผ่ อันนี้อะไร ซุปถั่ว สตูฮอทดอกเบคอน ไข่ต้ม มันฝรั่ง อุ้ย มีขนมจีบ มันต้องกิน ขนมจีบ เจ้า สิเอานำบ่
บ่อยากนะ นี่หน่อย
ข้าวเหนียวกินกับหยังลาว มีอาหารไทย ฝรั่ง เวียดนาม ข้าวผัด ผัดวุ้นเส้น ผลไม้ มุมนั้นจะเป็นน้ำ เป็นชา กาแฟ สารพัดน้ำ ข้าวโพดแฮนบ่ได้ ผัดผักก็ โอ้ย ตาย ผัดผักกินไม่ได้หรอก ข้าพเจ้ากินไม่ได้ แต่ค่อยไม่เหมือนใคร ก็สิเอาข้าวต้มเนาะพี่น้อง มีข้าวต้ม เก็บตกก่อนออกไป นี่ไง ร้านเฝอหม้อยังไม่ตั้งเลย มีข้าวมันไก่นำ เด้ บะหมี่ บะหมี่หมูแดง หมูแดงหมูกรอบ
อ๋อ ในรูปนี่ ในกล่องนี่มันบ่มีรูปกล่อง ถ้ามีรูปกล่องมันขึ้นเลย โอ๊ย สะออน
ย่างเบิ่งทะเลหมอก เบียร์ดำ เบียร์แดง เบียร์ขาว ไป นี่เข้าโรงแรมไหม เข้าโรงแรมนี่ ไป เข้าทางพี้ โมงกว่า
โมงกว่า ฮะ มือก็จะเห็นอยู่บ่เนี่ย
ไปเบิ่งวิวทางหลังซื่อๆดอก บ่ไปแล้ว เข้าเลย รอ เออ เออย่างก็เออ สองก็เออ หินมันบ่เท่ากันพี่น้อง หินมันไม่เท่ากัน มื้อนี้ก็สิย้ายหม่องนอนได้บัดนี้ สิลงเขา พามาดูบรรยากาศเช้าๆ นะคะ เราก็จะลงเขากัน ไปเที่ยวอีหยังอีกบุ ลืมโปรแกรม ยามเช้าก็ตามอัธยาศัย อาหารเช้าแจกให้แล้ว โอ้ย งามคัก เมื่อคืนมาถ่ายแล้วค่ะ ตรงนี้ ทะเลหมอกมืดจนแนมบ่เห็นอีหยัง ร้านค้าร้านรวงยังบ่เปิด มันหนาวเด้บัดทีนี้ เพราะฝนตกเมื่อวานนี่ หนาวแล้ว ใส่สิ ย่างไปก่อนเจ๊เอื้อยสิ ป๊าดโต อันนี้เขาเขียนไว้ว่าจังได๋ โอ้ ทางลงเล่นของเด็กน้อยเมื่อวานนี่ ร้านขายอันลาบูบูยังบ่เปิดดอก ไฟแวบๆ อยู่ ต้องรออีกก่อน ย่างมาทางอันตลาดอันยังก็อันตลาดไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์มาร์เก็ต ยังบ่เปิด ช่วงเช้านี่สิบ่มีทัวร์มาค่ะ คนที่อยู่ทางนี้คือคนที่นอนอยู่ในนี่เมื่อคืนนี้เท่านั้น ดังนั้นลิฟต์หรือรถกระเช้าไฟฟ้านี่ออกเป็นรอบค่ะ 6 โมง 6 โมงครึ่ง หลังจากนั้นก็สิทุกๆ 5 นาทีนะคะ ออก 6 โมงเช้าแรกเพื่อจะให้พวกพนักงานขึ้นมาค่ะ แวบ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  อันนี้ร้านถ่ายรูปเพื่อเก็บเป็นที่ระลึก ไทยมาร์เก็ต ก็สิขายของไทยนิดๆ หน่อยๆ แหละพี่น้อง แม่น้อยดาวนะ แต่ว่าเราสิบ่ย่างไปสุดดอก เพราะว่ามันหนาวพี่น้อง มาจากเมืองหนาวก็มาพ้อเมืองหนาว มาเอาพลังบวก มาเที่ยวพักผ่อน มารอบนี้ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มแล้ว คุ้มที่สุดแล้วนะคะ ในการมา พี่เอ้ยว่า มาเลเซียไปแล้วลบมา อัน เอายกกระเป๋าขึ้นเครื่องบินเมือเลยบ่ <laughs> โอ้ บ่แม่นมาเลเซีย หยังก็พม่า โอ้ย ตั้งใจอยากไปพม่า ไปมันค่ายาก ยากเฮ็ดให้เฮ็ดนี่นำครอบครัวนั่นล่ะ เรื่องบางเรื่องก็เว้าบ่ได้เนาะ เวลามันน้อย ป๊าด ทะเลหมอก หมอกจริงๆ เขาเปิดแล้วบ่คะ เขาเปิดข้อยก็สิเข้าไปนำ พอสิมานั่งถ่าซื้อเลยบ่นี่ แต่เอาปานนั้นบ่ ถ้าเก็บไว้เบิ่ง ครั้งแรกล่ะมาในชีวิต ก็สิเทื่อเดียวอันตัว สิพอสองเทื่ออยู่บ่
จอดโชว์
Pop Mart เขาต่อคิวถ้าซื้อ ฮักก็ว่า โอ้ ทะเลหมอกพี่น้องเอ้ย ทะเลหมอก ทะเลหมอก หมอก ป๊าด แน่สิเห็นหยังบ่นี่ อึมครึมเลยจ้า โอ้ยยะ ไม่เห็นแล้ว เห็นแต่กำแพงหมอก รถไฟฟ้าหยังก็รถเหาะตีลังกานะแม่ เขาบอกอยู่เด้ เขาเปิดอยู่ คันฝนบ่ตก ถ่ายหยังก็บ่เห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เห็นแต่สองคน ใช่ทาสนะ แข็งแกร่ง เป็นหยังดอก เป้ามันสั่นเด้ เฮ็ดจั่งใด มื้อเช้ามายังบ่หลายปานนี้ ไอ้ยะ ตื่นเต้นไปกับเขานะเนี่ย เอ้ เราจะได้ซื้อ เอ้
บรรยากาศเข้า Pop Mart
เอาตัวใหญ่นี่แหละมา ตัวแรกนี่แหละ มี ข้างบนมี มีก็ขึ้นสิคะ
ปกติ
ปานนั้นว่าแต่ไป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  มันพาเนี่ยเบิด เขาต้องมาแล้วเด้
นี่ตัวใดนี่นะ ตัวใด
โอ้ I don't know ต้องถามกัน
อีนาง
อีกก็อีนั่นมันอยู่ไส โอ้ย มันหลายชั้นแท้
โอ้ย
มันคือไกลแท้ละเจ้ ไปอยู่บ่ เอาไป ไหนๆก็ไหนๆล่ะ มา ครั้งเดียวในชีวิต ข้างหนึ่งข้างเดียว Popmart Popmart ได้บ่ได้บ่อื้อ
ได้เลย ได้
No free.
No free, but
Yes.
How much? หมุนได้รางวัลแต่ว่ามันแพงโพดแม่น้อยเลยบ่เอา แต่ว่าราคาเมืองไทยอยู่15,000แม่น้อยเลยให้พี่สาวแม่น้อยซื้อ ได้ให้พี่เอื้อยซื้อ6,000กว่าจากราคาหมื่นกว่าแม่น้อยหมุนได้เนาะแต่ว่าแม่น้อยว่ามันแพงสำหรับแม่น้อย เราได้ตัวนี้
ฮะ
เจ๊เอื้อยซื้อเอา <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวรางวัลไปให้เจ๊ซื้อเอ้ยซื้อเอาเพราะว่ามันแพงมากได้รับรางวัลเดี๋ยวถ่ายรูปแทนตัวไหน
เดี๋ยวถือกระเป๋าก่อนเอาเงินเขาก่อนถือกระปุกกระ
เอารางวัลยังได้6,000
เอามันก็ส่วนลดเด้
ตั้งมีละ ถ่ายวิดีโอ
โอ้โชคดีนะโชคดีนะ
โชคดีแล้วนะ
ไม่น้อยหมุนได้เจ๊เอ้ยเป็นผู้เอามันนะบ่มีเงินซื้อ ได้ตัวใหญ่ด้วย
ได้ตัวใหญ่แต่ถือกลับหลังเลยนะ ตีลังกาเลย แต่แต่แต่ บูบูบีบีก็มาแล้ว
ให้มันทายแน่เฮ็ดบาปมัน
กล้องมา
บ่ได้เป็นของเจ้าของก็ได้ทายก็เอานะ ต้อง6,000กว่าพุ่นเว้ยเนาะ
มันสวยนะป้าหนูยังดูตั้งหลายรอบเลย เอาแต่แนวตั้งพอ
เอาแล้วเลือดยกออกมายื่นออกมา ยื่นโดออกมา
คือสิปลื้มเนาะได้ตัวใหญ่ในฝัน
ถือนะมา ถือลูกไปโซ่เอาปิดวิดีโอละถ่ายวิดีโอ
ไปแล้วค่อยไปแล้วเด้อ แต่ก็ยังโชคดี เพราะว่าแม่น้อยก็จะสอบไปหยังเนาะมันตัวใหญ่ แต่ว่าบีมันอยากได้แม่น้อยก็โอ้6,000กว่าพุ่น ยังบ่ทันไปฮอดจักหม่องอีกอยู่ฮอดแต่หม่องเดียวก็สิมาซื้อแต่ตุ๊กตานี่ มาเด้อ มานี่บ่มีไผบ่เสียเงินค่ะ มาแหล่งเลยเนาะ แม่น้อยก็ไปสองตัวพ่อ 560,000ต้องเอาเงินคืนได้เอื้อย 560,000ทัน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 
ตัวบันไดไม่ว่าก็ให้ได้
แทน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 ซื้อบ่ได้ซื้อคือรางวัลบ่ได้ซื้อบ่มีเงินบ่มีเงิน
สิออกอย่าง
เปียกกระเป๋าลง
กิน
เขาไปมาแต่หมองอื่นละมั้ง
สมัยใหม่
เขาไปหาซื้อไส้คือกันนั่นแหละ ไปได้ครบ แล้วเราค่อยไปลุ้นสี ตอนนี้เราไปเอากระเป๋าค่ะ พี่เดินไปเอากระเป๋ามารวมกันเลย
ป้าถือนี้ก่อนถือ
เออแล้วตัดเองเพราะว่าเราเป็นคนเวียดนาม
เอาแล้วคนก็เริ่มขายบาร์บีคิวก็เริ่มทำการเบียร์ทั้ง เบียร์แช่เย็น ขนมปังบ้านนี้ บ้านนี้ ย่างแพะเคบับแพะเคบับ เนื้อ ดูบรรยากาศของตอนเช้านะคะ เราจะกลับไปโรงแรมเพื่อไปเอากระเป๋าค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นแล้ว ซื้อน้ำก็ซื้อโค้กกินพี่น้อง 550,000 550,000เป็นเงินเท่าไหร่ 550,000
550,000หรือ55,000
550,000โอ้ 55,000
เอาดี
55,000ให้เขา 55,000เออ 55,000
78
78 บาท